สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ EP นี้เรามาแยกหน่อกันต่อใน EP นี้จะเป็นบอนสี9ทับนะครับ ที่คัดมาวันนั้นนะครับ วันนี้จะได้มารื้อกระถางล้างหัวเคลียร์รากแล้วก็แยกหน่อมาดูว่าจะได้หน่อเยอะแค่ไหนแล้วก็หัวจะพอที่จะผ่าทำจำนวนได้หรือไม่นะครับสำหรับ9ทับส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ก็ได้มาจากการผ่าหัวแล้วก็แยกหน่อเก็บไว้ตั้งแม่ทั้งหมด5กระถาง นะครับ5กระถางเนี่ยครับ สวยมากตอนนี้เห็นประมูลกันราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เราจะมาแยกหน่อส่วนใครสนใจหน่อก็ติดต่อสอบถามเบอร์ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0808088684 หรือจะ ติดตามที่ Facebook นะครับบอนสีพระทำสามารถกดติดตามกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นี่คือบอนสี9ทับลายสวยมากนะครับนี่ครับผมสวยงามนะครับสำหรับ บอนสี9ทับ นะครับวันนี้ก็จะได้มาเช็คกันว่าจะได้สักกี่หน่อนะครับจะได้สักกี่หน่อแล้วก็แต่ละกระถางหัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับหัวจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมแบบเพลินๆกันเลยครับผม มาดูที่กระถางแรกนะครับนี่ครับกระถางแรกนี่ก็ดกมากนะครับดกมากๆเลย นะครับผม ให้ดูกันแบบชัดๆเลย เหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะ รื้อกระถางแล้วก็ มือปิดที่หน้าดินหน้ากระถางนะครับเสร็จแล้วก็เคาะลงเนี่ยครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็ค่อยๆเคลียร์เนี่ยรากดกมากเลยนะครับเราก็ค่อยๆเคลียร์จากด้านล่างขึ้นมานะครับแล้วก็เคลียร์ด้านข้างนะครับด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะครับ ค่อยๆค่อยๆเช็คดูนะครับเพราะว่าถ้าทำแรงนะครับหน่อเขาอาจจะ หักได้นะครับผม เพราะว่าเคยแบบ เจอแบบว่าโคนต้นนี่หักออกจาก หัวเลยนะครับหัวบอนเลย นะครับแทนที่เราจะได้หน่อ แต่ก็หายไปในพริบตาเลยนะครับต้องเอาไป แช่น้ำให้เขาออกรากใหม่นะครับเพราะว่าบางตัวที่เขา หลุดนั้นก็มี เนื้อติดไปด้วยแบบนั้นก็ สามารถที่จะนำไปแช่น้ำให้เขาออกรากใหม่ได้นะครับตอนนี้กำลังเคลียร์ดินแล้วก็ดูใบไหนที่มันเก่าแล้วเราก็จะดึงออกนะครับจะได้ไม่ต้อง เกะกะนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับนี่ครับ ใบนี้สวยๆนี่ก็เป็นใบเก่าแล้วนะครับเราก็ดึงออกได้เลย เดี๋ยวเขาออกใบใหม่มาสวยกว่าเดิมอีกนะครับผม หัวน่าจะใหญ่อยู่นะครับ ต้นนี้ 1 2 3 4ตัวนี้ไม่รู้เป็นอีกหนึ่งต้นหรือเปล่านะครับนี่เป็น5นี่หัวอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยมา อัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำออกจะได้เคลียร์รากได้ง่ายขึ้นนะครับ ถือว่าหัวใหญ่อยู่นะครับนี่ ถือว่าหัวใหญ่อยู่ เนี่ยหนอนนี้ก็ใหญ่เลยเนี่ยหนอนนี้ก็เป็นหัวเลย นะครับ เอามาดูกระถางที่2นะครับ คือเราเก็บไว้ หลายวันแล้วเผอิญช่วงนี้ฝนนะครับพายุฝนเข้าก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะเข้ามาใน โรงเรือนได้เพราะว่า อากาศมัน ฝนตกนะครับแล้วก็ชื้นด้วยโอ้นี่ออกยากมากเลยนะครับ <laughs> ออกยากมากนะครับตัวนี้แน่นมากนะครับ ทำไงดีล่ะ ต้องเคลียร์ในนี้ออกก่อน หน้าดินน่าจะแน่นเกินนะครับนี่โอ้โห เขาเป็นโคลนเป็นเลนเลยนะครับก็เลยอาจจะติดกับกระถางแล้วก็ออกยากหน่อย นะครับอ่ะ ต้องค่อยๆค่อยๆดันออก นี่ออกมาแล้ว เนี่ยครับคือใบไม้เขาย่อยสลายกลายเป็นพวก นี่ครับเป็นโคลนเป็นเลนไปหมดเลยนะครับต้องค่อยๆเคลียร์ออกมีหัวนะครับอันนี้มีหัว ได้ผ่าแน่นอนนะครับแต่ ต้องมาลุ้นว่าจะได้สัก กี่หน่อนะครับสำหรับต้นนี้นะครับผม <coughs> ที่เห็นก็3ต้นนะครับนี่ครับ3ต้นที่เห็นกันอยู่ นะครับ อันนี้คือฝนเพิ่งจะซาซาไปนะครับ ที่บันทึก อยู่ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณบ่าย 3เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวไปล้างแล้วก็มาให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะกระถางถัดไปเลย เนี่ยครับกระถางนี้สวยมากนะครับ จะหัวใหญ่ไหมเนี่ย เสียดายนะครับเพราะว่า ใบแบบกำลังด่างกำลังสวยเลย นะครับแต่ว่านี่เห็นไหม เนี่ยนี่คือใบไม้เขาย่อยสลายนะครับ จนมันเสื่อมสภาพแล้ว ถ้าเกิดไม่ผ่าก็คือ เปลี่ยนดินปลูกนะครับเปลี่ยนดินปลูกแล้วก็ลงกระถางใหม่ นะครับแต่ว่าเราก็อยากได้จำนวนเพิ่มเนาะเพราะว่า9ทับเนี่ยดู9ทับเนี่ยยิ่งขยายไว้เยอะๆยิ่งดีเพราะว่า หน้าเขาสวยมากเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับหน้าเขาสวยมากเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับเป็นบอนด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมสำหรับ9ทับ เนี่ยครับ9ทับ <coughs> แต่ละตัวเขาก็จะมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ในตัวของเขา นะครับ อันนี้หัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวนี้จะเก็บไว้นะครับจะไม่ผ่า ตัวนี้จะนำไปปลูกใหม่นะครับดูสวยมากนะครับอันนี้จะยังไม่ผ่านะครับจะนำไปปลูกใหม่ นะครับ มาดูกระถางนี้ อันนี้น่าจะยุบไปเดี๋ยวเรามาเช็คหัวของเขานะครับหัวน่าจะมีลุ้นอยู่นะครับตัวนี้ นี่ก็แน่น แน่นมาก ดูราก แน่นจริงๆนะครับ อันนี้รากเขาเริ่มไปแล้วครับ แต่เรามาดูหัวของเขาว่าจะ เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ มาดูกัน นะครับ เห็นต้นเล็กๆมีอยู่ 3-4 ใบเนี่ย มาดูว่าหัวจะ ประมาณไหนนะครับ นี่โอ้โห หัวใหญ่มากนะครับ ดู เนี่ยหัวใหญ่มากเลยนะครับผม อันนี้คือเขายุบไปแล้วนะครับ เนี่ยนี่คือตัวต้นแม่นะครับ ตัวแม่เลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่เป็นหลอดใหม่กำลังจะออกมา คือเขายุบไปนะครับ เขาทิ้งใบไปแล้วก็กำลังจะแทงหลอดมาใหม่ ส่วนตัวนี้เป็นหน่อ สองหน่อ นะครับสองหน่อเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปล้างหัวแล้วก็จะได้ผ่าทำจำนวนหัวใหญ่มากนะครับ เนี่ย หัวใหญ่มากใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ย นะครับ เห็นใบเขาน้อยๆอย่างนี้ก็คือเขายุบไปนะครับ จริงๆใบเขาก็ดกนะครับผม นี่ อ่ะไปดู กระถางสุดท้ายเนี่ย หน่อดกๆแบบนี้หัวจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน <coughs> รากแน่นมากนะครับ รากแน่นๆเลย ถ้าเป็นใบเก่าๆนี่ก็ดึงออกก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเคลียร์ พวก เจอหัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน สัมผัสเจอหัวด้านล่างแล้ว รากแน่นเลยครับผม เพราะว่าหน่อเขาเยอะนะครับ ตอนนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิด ถึงประมาณ5 โมงเย็นนี้ก็จะ ต้องขึ้นแล้วครับผมอยู่ที่สวนไม่ได้แล้วว่ายุง ช่วงนี้ยุงชุกชุมมากนะครับเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก <laughs> นะครับหลายๆที่นะครับก็ ดูแลสุขภาพกันช่วงนี้หน้าฝน นะครับหน้าฝนคนก็เป็นไข้หวัดกันแล้วก็ มียุงนะครับยุงก็ วางไข่กันเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็น่าจะได้หลายหน่ออยู่นะครับ เนี่ยเท่าที่สัมผัสดู เห็นไหมครับอันนี้หัวยังไม่ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้เลยต้นที่ 3-4 ใบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าให้หน่อเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไป ล้างหัวของเขานะครับตัวนี้ใบใหญ่ น่าจะเป็นตัวแม่ เดี๋ยวไป ล้างหัวเคลียร์รากแล้วก็จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการล้างหัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนที่จะไปเคลียร์รากนะครับเนี่ยครับ ล้างเป็นที่เรียบร้อย รากดกรากเยอะมากนะครับ ดู ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อันดับแรกคือต้องแยกหน่อก่อน แล้วค่อยเคลียร์ไม่งั้นเคลียร์รากลำบากนะครับ เพราะว่าดูว่าในหน่อแต่ละหน่อนะครับ พอเราแยกหน่อออกเนี่ย มันจะมีเขี้ยวเล็กๆติดอยู่ แล้วการเคลียร์รากนะครับ ก็จะ ต้องค่อยๆทำไม่งั้นจะไปโดน เขี้ยวของเขาได้ดูตัวนี้ ดูอย่างตัวนี้เมื่อสักครู่อันนี้เขาหลุดไปแล้วนะครับนี่ เขาหลุดมาจากตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ แต่ดีที่เขามีรากติดนะครับ เราก็ไปลงกระถางได้ ทีนี้เวลาจะเคลียร์เห็นไหมครับ อันนี้ต้นแม่เขานะครับนี่และตัวเนี้ยเนี่ยตัวเขี้ยวเนี่ยเป็นหน่อแล้วเนี่ย เริ่มเป็นหน่อแล้วทีนี้เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆเคลียร์นะครับ ค่อยๆเคลียร์รากเขาเพื่อที่จะไม่ให้เขี้ยวหรือหน่อเขาหักนะครับ ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆทำต้องระมัดระวัง นะครับ แต่อย่างตัวนี้ก็น่าจะ เหมือนจะหักเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ดึงออกไปเลย ตัวนี้เดี๋ยวเขางอกใหม่แต่เขี้ยวชิ้นนี้เขี้ยวเยอะมากนะครับ ก็จะได้เคลียร์รากออกไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาแยกดูว่าจะได้สักกี่หน่อ ให้ดูว่าแต่ละหน่อเห็นไหมครับนี่ ครับเขามีเขี้ยวติดมาด้วยเห็นไหม หน่อใครที่จองไว้นะครับสำหรับคนที่จองเก้าทับไว้ นะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ถามว่าจัดส่งได้ไหม มันก็ ทรงมันยังไม่ได้เนาะ ทรงมันยังไม่ได้นะครับ ต้องฝากเลี้ยง แต่ว่า เนี่ยอย่างพวกนี้ก็จะดึงออกหมดเลยนะครับ จะไม่ ได้เอาไว้ เพราะว่าใบมันไปละ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใบเข้าไปละ ก็จะเหลือไว้แค่นี้นะครับ กับตัวนี้เพื่ออาจจะตัดตัวนี้ออกด้วยให้เหลือแค่ตัวหลอดใหม่ แล้วเขาจะได้ ฟื้นตัวไวขึ้น นะครับ แล้วก็ง่ายต่อการปลูกด้วยครับ แล้วหัวนี้มีเขี้ยวติดไปด้วยนะครับ ประมาณ 2-3 เขี้ยวเลย หน่อนี้นะครับ เนี่ยได้1หน่อแล้วนะครับ มาดูหน่อที่2ครับ แต่ละหน่อคือมีเขี้ยวติดหมดเลยนะครับ นี่ก็อันนี้ก็เขี้ยวนะนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยสีชมพูในนี้เขี้ยว นะครับ ฝั่งนี้ก็มี นะครับ เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่อาจจะเหลือไว้แค่ตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะฟื้นตัวไวนะครับ ได้ไป2แล้วส่วนตัวนี้ เป็นตัว หัวแล้วตัวนี้ก็คือดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แม่อาจจะได้ล้มนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้อาจจะได้ล้มแม่ นะครับ มาดูตัวนี้กัน นี่ก็หน่อดกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทีละ หัว นี่ครับ มีเขี้ยวติดทุกหน่อเลยนะครับ เนี่ยดู อันนี้เปิดหน้าด่างมาแล้วนะครับ ใบล่าสุด แต่ก้านจะยาวหน่อย นะครับ นี่ มีรากติดแล้วก็มีเขี้ยวติดไปด้วยนะครับ ต่อไป โอ้อันนี้ไม่ได้ตัดเลย อันนี้หักออกมาเลย เพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็คงจะได้ตั้งแม่เลยนี่ครับ หลุดออกมาแล้ว นี่ รากเยอะนะครับ แล้วดู เปิดหน้าด่าง นี่ครับ ตัวนี้ก็ อาจจะได้แยกไว้ตั้งแม่ ตัวไหนต้นใหญ่ก็จะแยกไว้ตั้งแม่ ตัวไหนต้นเล็กเราก็ แบ่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับตัวเนี้ย อันนี้หัวใหญ่ มีเขี้ยวด้วย อันนี้ต้นใหญ่น่าจะ ต้องตั้งแม่นะครับนี่ สำหรับเก้าทับบางต้นนะครับ โตมาถึงจะเปิดหน้าด่างก็มีนะครับ ตอนเด็กๆอาจจะด่างน้อยๆ แต่พอโตมานี่โอ้โห ด่างสวยเลย หรือบางตัว ด่างไม่สวยแต่ให้ลูกมา กลายเป็นบอนแบบหน้าเทพไปเลยก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นบอนสีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ความ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ นี่อันนี้ด่างสวยนะครับ นี่ โอ้ต้นนี้ได้หลายหน่อเลย แล้วนี่เขี้ยวเยอะมากเลยครับต้นนี้ เขี้ยวเยอะมาก นี่ นะครับ นี่ถ้าก้านเขาแบะออกแบบนี้ไม่ต้องไปเสียดาย นะครับ เอาออกเลย เขาจะได้ฟื้นตัวไวๆนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้จอมต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปผ่าหัวเขานะครับ นี่ก็อีกหน่อหนึ่ง ถ้าไม่รีบนะครับ ก็จองไว้แล้วฝากเลี้ยงก็ได้นะครับ ก็มีหลายท่านที่ฝากเลี้ยงนะครับ และหลายต้นนะครับ ที่ฝากเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็นรักเอยดารานพรัตน์เจ้าจักรพรรดิ นางกากนาศูนย์โอ้อีกหลายต้นนะครับ อันนี้ต้นใหญ่ก็จะแยกไว้ตั้งแม่เลย นี่ครับ ด่างสวยเลย ตัวนี้แบะออกแล้วทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บนะครับ เวลาปลูกมันค่อนข้างที่จะลำบาก หน่อใหญ่เราก็แยกออกต่างหากนะครับ <coughs> นี่ใบ เขาเยอะโอ้ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะด่างสวยนะครับนี่ ครับโอ้ด่างสวยมากนะครับ ด่างฮาฟเลย นะครับผม มีเขี้ยวติดด้วยนะครับตัวนี้ สวยงาม นะครับ อีก2หน่อครับหน่อใหญ่เลย เนี่ย หน่อใหญ่ๆแบบนี้คือจับแล้วก็หักเลยไม่ได้ใช้มีดนะครับ นี่ครับด่างนะครับด่าง ถ้าเกิดหน่อไหนเขาออกมาแล้วเปิดหน้าด่างแล้วใบต่อไป เนี่ยครับ เปิดมาเหมือนกันแต่ยังไม่ชัด โตขึ้นสวยแน่นอนนะครับ คือถ้าเขามีเชื้อด่างอยู่แล้วมันก็ ยังไงเขาก็ด่างครับผม โอ้ตัวนี้ถือว่าเป็น หัวใหญ่เลยอันนี้ก็ไว้ตั้งแม่ นี่ก็ด่าง พวกนี้เก็บไว้ตั้งแม่ให้หมดเลยนะครับถ้านี่ครับหัวไซส์นี้แล้วก้านเขายาวจัดส่งไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ผ่าแล้วตัวนี้จะเป็นไม้จอมนะครับนี่โอ้ด่างสวยเลยนี่คือตัวไม้จอมตัวแม่เลยนี่เขาจะอยู่ตรงกลางตัวข้างๆจะเป็นหน่อนะครับ นี่ ก็จะได้ อาจจะเหลืออยู่2จอมนะครับ แล้วตัวนี้ก็คืออาจจะได้ล้มจอมล้มแม่นะครับเพราะว่า เขาทิ้งใบไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามานับนะครับ มานับกันว่าจะได้สักกี่หน่อนะครับมาเริ่มจากหน่อใหญ่นี่ก่อนนะครับ อันนี้หน่อที่1ครับ อันนี้หน่อที่2อันนี้หน่อที่3แล้วก็หน่อที่4นะครับ อันนี้4หน่อละหน่อใหญ่ นะครับแล้วมาดูหน่อย่อยๆ นะครับ หน่อที่5นะครับ หน่อที่6ครับ หน่อที่7หน่อที่8อันนี้หน่อใหญ่ หน่อที่8ก็แยกออกนะครับถ้าหน่อใหญ่ หน่อที่9ครับอันนี้จัดส่งได้ครับหน่อที่9จัดส่งได้นะครับหน่อที่9หน่อที่10อันนี้หน่อใหญ่11อันนี้ฝากเลี้ยงได้11 12ตัวนี้ต้องอนุบาลนานหน่อย นะครับและ13ได้ทั้งหมด13หน่อ นะครับ13หน่อ นะครับเราก็แยกเป็น ใหญ่กับเล็กนะครับแยกออก ส่วนนี้นะครับ ก็จะได้ไปเคลียร์รากแล้วก็ผ่าหัวทำจำนวนต่อไปก็จะได้มาเพิ่มอยู่นะครับจะได้มาเพิ่มอยู่นี่ดูหน้าตาแม่เขาไว้นะครับนี่ รับรองลูกออกมาสวยงามแน่นอนเพราะว่าดูจากหน่อเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่า ให้ลูกสวยส่งลูกดีนะครับแล้วหัวสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมหัวสมบูรณ์แบบนี้ รับรองว่าใบแรกมายังไงก็ด่างแน่นอน เหมือนกับรักเอยเหมือนกับ ดารานพรัตน์ที่เคยอัปเดตให้ดู ใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมเข้าไปที่ Facebook บอนสีพระทำนะครับ ยังไงฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งช่องบอนสีพระทำคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ และจะมาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร